ครับนี่ก็เป็นผักที่ เก็บมาทานนะครับ จาก การปลูก ที่ไร่นาสวนผสมนะครับ ก็ต้นเล็กๆอ่อนๆนะครับ กินกรอบดีครับ เป็นผักปลอดสารพิษ ครับผม ก็ในถุงพลาสติกอีกหนึ่งถุง พอได้กินครับ อย่างน้อยๆก็ผักที่เราปลูกเองกินอร่อย แล้วก็ไม่มีสารเคมีนะครับ ไม่สวยก็ช่างเพราะว่าเราทำทานเองนะครับผม ก็ อยาก ทำอาหาร ปลูกอาหารสร้างอาหารเองครับ เรา จะไปซื้อเขาทั้งหมดมันก็ไม่ไหวครับ คือเราพึ่งคนอื่นนะครับ ถ้าเราทำเองเนี่ยเราพึ่งตนเอง เรา ต้อง คาดการณ์ว่าถ้าเผื่อเขาไม่ขายให้เราเนี่ย เราจะมีอาหารกินไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกทำเองครับ ฝึกทำด้วยตนเอง ให้ได้ เพื่อจะให้มีอาหาร สร้างอาหารได้เอง นะครับ โอเคครับ